รายงานภารกิจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี รอบเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำโดย นายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี วันจันทร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เป็นประธานกรรมการประชุมคณะกรรมการคัดเลือกรางวัล รัตนเสมาสระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เพื่อมอบรางวัลอันทรงเกียรติให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาที่มีผลงานโดดเด่น ทั้งนี้มีคณะกรรมการคัดเลือกที่แต่งตั้งเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากรสพม สระบุรี วันพุธที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เป็นประธานการแข่งขัน พิซซ่า แกรมมิฟิเคชั่น ชาเลนจ์ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่ เพื่อคัดเลือกนักเรียนเพื่อในระดับเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อเข้าแข่งขันต่อในระดับภูมิภาค มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ ทักษะการคิดอย่างเป็นระบบและส่งเสริมสมรรถนะของนักเรียน ด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ผ่านกิจกรรมการประเมินในบริบทที่เกี่ยวข้องกับชีวิตจริง ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากรสพม สระบุรี วันพุธที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้มีนายดุรงฤทธิ์ สิริวัฒนพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานการประชุม เพื่อรับทราบและพิจารณาการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการในคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด การกำหนดการสรรหาผู้สมควรดำรงตำแหน่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด และการแต่งตั้งคณะอนุทำงานการดำเนินงานติดตามค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน เพื่อนำเข้าสู่ระบบการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้น ณ ห้องประชุมสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี วันพุธที่ แปด มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา เข้าร่วมประชุมการนำฐานข้อมูลรายบุคคลของเด็กนอกระบบการศึกษา และเด็กตกหล่นเพื่อติดตามค้นหา และนำกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดำเนินโครงการขับเคลื่อนนโยบายการแก้ปัญหาเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษา และเด็กที่ตกหล่นให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา มีวัตถุประสงค์ เพื่อค้นหา ติดตาม ช่วยเหลือ ส่งต่อและยกระดับคุณภาพชีวิตเด็กนอกระบบการศึกษา และเด็กตกหล่นด้วยการศึกษาที่ยืดหยุ่น ภายใต้งานโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง โอเบก Zero Dropout ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพมสระบุรี วันพฤหัสบดีที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เข้าร่วมการประชุมชี้แจงคณะกรรมการระดับสนามสอบ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ด้วยระบบดิจิทัล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ สทศ ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพมสระบุรี วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงพื้นที่ศึกษาดูงาน ณ สภ.สุพรรณบุรีเขตหนึ่ง โดยมี ดอกเตอร์สุภาวดี มิสุนา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง พร้อมคณะให้การต้อนรับ ทั้งนี้ได้รับความรู้แนวทางการขับเคลื่อนจุดเน้นสิบเพิ่ม สู่องค์กรคุณธรรม นำคุณภาพ ด้วย เอส พี บี Model และการประเมินสถานการณ์เป็นระบบราชการ สี่จุดศูนย์ พี เอ็ม คิว เอ การนำนโยบายสู่การปฏิบัติ การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ กตปน ต้นแบบและองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น และปัจจัยความสำเร็จอย่างยั่งยืน พร้อมทั้งศึกษาดูการปฏิบัติงานของกลุ่มต่างๆ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้อีกด้วย วันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา เป็นประธานการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมอบเกียรติบัตร การคัดเลือกโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้มี ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม เพื่อรับนโยบายการปฏิบัติราชการ การบริหารจัดการสถานศึกษาตามนโยบายของสพฐ และกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเองนะ ห้องประชุมอัญชัน โรงเรียนเสาไห้ วิมลวิทยานุกูล วันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการรับนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้มีคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมการประชุม เพื่อให้การรับนักเรียนเป็นไปด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ เป็นธรรมและเสมอภาค เข้ารับการศึกษาตามความเหมาะสม ประกันโอกาสให้เด็กที่อยู่ในเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับได้เข้ารับการศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กพิการและผู้ด้อยโอกาสได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง และได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพมสระบุรี วันพฤหัสบดีที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา เป็นประธานในพิธีวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า เพื่อระลึกถึงพระคุณของบูรพาจารย์ ส่งเสริมความสามัคคีและความเข้าใจอันดีของครู และยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพครู พร้อมทั้งมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณของคุณครู ทั้งนี้มีบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมพิธี ณ หอประชุมหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมคณะทำงานระดับศูนย์สอบร่วมกับสนามสอบเพื่อชี้แจงการจัดสอบโอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเตรียมความพร้อมให้กับศูนย์สอบในการจัดสอบโอเน็ต ทั้งนี้มีคณะศึกษานิเทศ หัวหน้าสนามสอบ ผู้แทน เจ้าหน้าที่ประสานงาน ตัวแทนศูนย์สอบ และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุม หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม วันพุธที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา เป็นประธานกรรมการในการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาผู้ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา และผู้อำนวยการสถานศึกษา เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี ครั้งที่ หนึ่ง ตามองค์ประกอบ ตัวชี้วัด คะแนนประเมิน เกณฑ์การตัดสิน และวิธีการประเมิน ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด ซึ่งมีรองผู้อำนวยการสถานศึกษาเข้ารับการประเมินในครั้งนี้ จำนวน เจ็ด ราย ณ หอประชุมวิหารแดง โรงเรียนประเทียบวิทยาทาน วันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา มอบหมายให้นายตระการเกียรติปากสนอ รองผอ.สพม.สระบุรี เป็นผู้รับเครื่องดื่มน้ำผลไม้ผสมโปรไบโอติก ตราโปรไวต้า จากบริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด จำนวน สี่พันสองร้อย ขวด พร้อมแจกจ่ายให้กับโรงเรียนในสังกัด ณ ศาลากลางจังหวัดสระบุรี วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที มอบหมายให้นายตระการเกียรติปากสนอ รองผอ.สพม.สระบุรี นำคณะกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา จัดเตรียมสถานที่ ตรวจรับ จัดเก็บรักษาข้อสอบ เอกสารการสอบระดับศูนย์สอบ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ส่งมาจากสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ ณ ห้องประชุม หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นำโดยนายอดุลภูปลื้ม ผอ.สพม.สระบุรี และบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่ เข้าร่วมการประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศผ่านระบบ Zoom Meeting ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อรับนโยบายและติดตามงานตามนโยบายจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รับฟังข้อราชการสำคัญ การขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ทั้งนี้มี ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานการประชุมณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากรสพมสระบุรี วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา มอบหมายให้นายตระการเกียรติปากสนอ รองผอ.สพม.สระบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมอบรมโครงการส่งเสริม และสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัลในระดับจังหวัดและอำเภอ จังหวัดสระบุรี ณ ห้องประชุมเพชรกุหลาบ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นำโดยนายอดุลภูปลื้ม ผอ.สพม.สระบุรี เป็นประธานพิธีเปิดนิทรรศการทางวิชาการ สวนิทัศน์ หกสิบเจ็ด ทั้งนี้มี ดอกเตอร์ กุสุมาวดีคีรี ผู้อำนวยการโรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูล คณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน นักเรียนมหาวิทยาลัยและสถานศึกษาที่เข้าร่วม ให้การต้อนรับ ณ โรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูล วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา นำโดยนายอดุลภูปลื้ม ผอ.สพม.สระบุรี และคณะศึกษานิเทศ เข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาตามแนวทางการประเมิน พิซ่า ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ ยี่สิบ และได้นำเสนอรายงานความก้าวหน้าในการขับเคลื่อน พิซ่า ของเขตพื้นที่ในการประชุมครั้งนี้ ผ่านระบบ Zoom Meeting ทั้งนี้มี ดอกเตอร์ เกศทิพย์สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี